กะเพราสามรูปแบบถูกกลางแพง
นี่
โอ้
เห็นไหม นี่
ตูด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 หัวหัว ตูดอะไร
เท่าไหร่คะจานนี้
อันนี้คือข้าวอยู่ข้างล่างหมูนะไม่ใช่แบบอันนี้คือหมูแล้วนี่คือข้าวเท่านี้ไม่ใช่นะคะ
เขาเจียวไข่ดาวมาได้แบบดูดีมากเลยอะ
น่าอีสมาก
เออมันดูกรอบมันดูแบบอืม
ทำไมมันสวยจัง
ใช่สวยสวยมากเลย
ขอบคุณที่ชมค่ะพี่
อ่าไม่ได้ชมพี่ชมไข่
กะเพราที่แพงที่สุดของเราวันนี้นั่นก็คือกะเพราเนื้อบากิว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 
เชิญทานให้อร่อย
ขยี้ให้มันเป็นคอนเทนต์หน่อย
ใครยี่เป็นคอนเทนต์เป็นยังไงพี่
เนี่ยแบบเวลาหนูลุกขึ้นมาใช่ไหม
ขยี้จริงๆ นี่เราอยู่ที่ไหนอะ
เราอยู่ที่ Palace Stone
พาเลส
Palace Stone
หิน
วังหิน
แล้วลาดพร้าวล่ะ
นี่มันคือโซนวังหินไง
ไม่ใช่ ลาดโคโคนัท
ห้วยมันอิสมะพร้าว
คล้ายๆกันพร้าว
อ๋อพร้าวมึงไม่ถามกูหน่อยเหรอทำไมต้องยืนแบบคุยอย่างนี้แล้วไม่ยอมหันหน้ามาอย่างนี้
จะได้ใจตรงกันเหรอ
ผ่าคุณคูดผ่าคุณคูดไม่เดี๋ยวมี เอฟ ซี ทักว่าไปทำอะไรนะนะ
ไปทำอะไรมา
เออหน้าบวมต้องบอกไว้ก่อน
ไม่ได้แบบไปเสริมอัพความงามนะ
ยังไม่ได้ไปอัพนะถ้าอัพได้แค่นี้นี่คืออย่าอัพเลย
เออ สวยอยู่แล้วเพื่อน
ทักอีกรอบทักอีกรอบ
ไปทำอะไรมาอ๋อไม่ใช่หรอคนละอันเนาะเฮ้ยทำไมเสื้อน่ารักจัง
เอ้ยอันนี้จะแบบเป็น merch ของเรามีเสื้อพี่พลอยด้วยอยู่ในรถ
จริงปะ
จริง
อยากเห็นมากเดี๋ยวก่อนอันนี้คือหน้ามินนะคะทุกคน
อันนั้น เออเป็นการ์ตูน
สวยกว่าตัวจริงอีกค่ะ
โอ้โห ของพลอยก็สวยกว่าตัวจริงนะคะ
ใช่ป่ะมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วแหละเออ
เออ เออ ก็วันนี้ก็คือพามาสบายดูแลเต็มที่งบไม่อั้นวันนี้เปิดประเดิมประเดิมประเดิม
ประเดิม ไอ้มินเป็นไรอ่ะ
วันจะพามาลองกะเพราสามรูปแบบถูกกลางแพง
อ๋อ
ให้สำหรับคนที่มีงบไม่เหมือนกัน
อย่างนี้คือวัดได้เลยไหมว่าเฮ้ยจริงๆแล้วว่าแพงสุดอะจะอร่อยสุดหรือเปล่า
เออมันก็อยู่ที่ความถูกใจใช่ไหมหรือบางทีวันนี้ฉันอยากให้รางวัลตัวเองฉันมีงบอยากจะแบบว่ากินแซ่บอะไรอย่างนี้
ได้ปะ เออ เออกะเพรามันแพงได้ขนาดไหนวะ
โอ้โหร้านนี้คือระดับ Iron Chef
จริงเหรอ
เอ้ยถูกแล้วแหละ Iron Chef ที่เป็นเตารีดอะมึง iron iron แต่ว่าแน่นอนเรากินวากิวใช่ไหมก็ต้องมีลูกครึ่งญี่ปุ่นมากับเราเพราะว่าเขาจะได้ช่วยแนะนำเรื่องนงเรื่องเนื้อคนนี้นะโอ้ทั้งเป็นสาย
เดี๋ยวก่อนเป็นผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชาย
โอเคเยี่ยมเยี่ยม
ผู้ชายผู้ชาย
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมัน
สวัสดีครับอิสระครับจากช่องรับทราบครับ
อิสระนี้เป็นเพราะเป็นคนไทยใช่ไหมคะเลยอิสระ
ใช่ไหมคะ เพราะคนไทยแปลว่า
ไม่ใช่จริงๆชื่อชื่อพี่มันมีที่มาแบบค่อนข้างเยอะมากแต่ร้อนนะเดี๋ยวไปเล่าให้ฟัง
ไม่ร้อนค่ะยืนคุยตรงนี้ได้เลย
ไม่ร้อนไม่ร้อนอยากฟังก็ฟังมาเดี๋ยวพี่ตั้งรถแล้วอะมา ชื่อพี่จริงๆพ่อแม่พี่ไม่ได้ตั้ง
ใครตั้งคะ
เป็นเพื่อนแม่ตอนนั้นเหมือนอ่ามีเรียกร้องเกี่ยวกับสหภาพคนจนหรืออะไรประมาณนี้เพื่อนแม่พี่ก็เลยตั้งชื่อให้ว่าเอ้ยว่าอิสระที่พ่อก็เลยเฮ้ยปิ๊งเพราะว่าภาษาไทยอิสระเนี่ยมันพ้องเสียงกับภาษาญี่ปุ่นได้ที่แปลว่าอิโซระ
โซละแปลว่าอะไรคะ
อ๋อ
หนึ่งท้องฟ้า
อ๋อรู้เพราะว่ารู้จักโซลาอาโออี
ใช่แล้ว
แล้วเขาชื่อเขาแปลว่า
ครับ
ท้องฟ้าเหรอ
ท้องฟ้าใช่
ฟ้าใช่
แต่วันนี้เราจะพาพี่มาอีทกันค่ะได้ยินมาว่าพี่อะลิ้นสาลิกา
อ่าสาริกามันพูดเก่งนี่
เอาเหรอ
หรอไม่รู้ไม่รู้
ดีนะ
ลิ้นทองคำ
ลิ้น ลิ้นอะไรลิ้นเหลว
ลิ้น
ลิ้นไก่ท่านแหละเออพูดลิ้นไก่ท่านแหละเออพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
เออ
โอเคพี่บอกว่าจะยืนอีกนานไหม
ไปเถอะ
นี่เมื่อพี่เริ่มออกหัวแล้ว
เราซ้อนสามไหมคะ
ตอนสามเดี๋ยวตำรวจมาจับ
เออใช่ไม่ได้ไม่ได้เราขี่มอไซค์ไปแล้วพี่เดินไป
อ่ะก็เป็นไอเดียที่ดีนะเออ
พลอยขับเป็นปะ กูขับได้
อ่ะ อุ้ยเอาเลยไหนลองซิ
กูไม่ซ้อนไปเลยคนเดียวเดี๋ยวกูเดินกับพี่ไปพี่เดินไปกับหนู
บิดจนลูกแตกก็แดกกูไม่ได้
อ่ะ ต้องเอาขาตั้งขึ้นก่อนไม่งั้นมันสตาร์ทไม่ติด
อ๋อ อ๋อเหรอ
อ่าไปบิดอย่างเดียว
ไป ขึ้นมา
บิดอย่างเดียว
ไปกันไป ไปกันต่อ
ไปกันเลยได้ไหม
ไปเลย
ไปกันเลยได้ไหม
ไปเลย
ทุกคนก็คือเดี๋ยวเราเดินมาร้านแรกก่อนเนาะซึ่งอันนี้จะเป็นร้านที่อยู่ใกล้ๆเราเลยซึ่งก่อนที่เราจะแวะร้านกะเพราเนี่ยกำลังสงสัยนะคะว่าอันนี้
อ่านว่าอะไร
มันอ่านว่าอะไรเหรอคะ มันเขย่ว มันต่างกับมันปกติยังไงเหรอคะ มันต่างตรงที่ว่ามันกินแล้วมันเขย่ว
อืม
กินแล้วมันเฮ้ยนึกออกไหมแต่หลักๆที่เรามาที่นี่เนี่ยเพราะว่าเราเริ่มจากร้าน budget น้อย
ไม่เห็นแบบข้าวเป็นห่อแบบเนี้ยตกปกติเห็นแต่เป็นข้าวมันไก่
คอนเซปต์ร้านคือ
ถูกอร่อย
ถูกอร่อยแล้วก็ถูกนี่คือกี่บาทคะ
ยี่สิบห้าบาท
ทุกอย่างเลยเหรอคะ
ทุกอย่างครับเลือกได้
อ๋อเหรอคะหมดเลยเหรอ
เนื้อเนื้อก็ห้ายี่สิบห้าเหรอคะ
ยี่สิบห้าครับช่วยนักศึกษาพวกนักศึกษาเยอะครับ
อ๋อแถวนี้นักศึกษาเยอะ
แล้วถ้าใส่ชุดนักศึกษามาซื้อรถอีกไหมคะ
อ๋อ
ก็ลดครับผมถ้าหน้าตาสวยๆก็ลดเยอะๆเยอะหน่อย
อ๋อ
อ๋อ
เหลือห้าบาทพอวันนี้
ถ้าคนที่แบบผ่านไปมาไม่มีตังค์อะไรพวกนี้ก็ทำฟรีได้
โอ้ยสุดๆเลย
อ๋อแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นเป็นใครคะ
โอ้โหทุกทุกสาขา
นักศึกษาพี่ไรเดอร์อะไรอย่างงี้ไหมคะ
คนทำงาน
คนทำงานวันหนึ่งขายได้หมดกี่กี่หลุมคะเนี่ย
กี่ถาดอีก
เยอะมากเลยเหรอคะ
ถ้าที่พี่ชอบกินนะอันนี้เลย
อ๋อพี่ชอบเครื่องใน
อ๋อเพราะพี่ชอบเครื่องใน
กึ๋นเนี้ยโอ้โหเคี้ยวกรึบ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 
ถึงว่าพี่เป็นคนฉลาดเพราะพี่มีกึ๋น
อ่าแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเพราะเดี๋ยวจะมีเกาแทน
เพราะ ก็เลยต้องลดกลิ่น
เลยต้องหยุดกลืนก่อน
ลดกลิ่นนิดหนึ่งก็คือเป็นกะเพราที่ราคา
เอากลืนออกไปก่อน
ยี่สิบห้า บาท เลือกได้หมดเลยว่าจะเอาอะไรตรงนี้
อันนี้หมูสับเหรอคะ
หมูสับครับ
หนูเอาอันนี้ค่ะ
หนูเอาอันนี้คือกะเพราอะไรหรอคะทำเสียงเหมือนพลอยอะ
ใครไม่ได้ทำเสียงเลย
หนูอยากมีกลิ่นขอกะเพรากึ่นกะเพราไก่กับกะเพราหมูอย่างนี้ถ้ากินต้องยืนกินใช่ไหมคะ
ได้เลย
เป็นกะเพรายืนกิน
กะเพรายืนกินจริง
พี่แบบไม่ต้องห่อเลยค่ะเดี๋ยวจะกินตอนนี้เลย
ได้ครับ
หนูเอาอันนี้ค่ะ
เออหนูตักเองได้ไหมคะ
ได้เลย
เว้ยระวังระวังระวังหกเด้อ
ระวัง
เอมิ้นหกแน่นอน
เมืองตักอ่าอันนี้จะเป็นไก่
โอ้เยอะมาก
เยอะมากยังต้องอีกไหมคะหรือว่าหมดแล้วพอแล้ว
ได้เลยครับ
พอแล้วเหรอไอ้เกรงใจเกรงใจอุดหนุนแล้ว
มือนี่เกรงใจแล้วเหรอ
โอ้ร้อนร้อนมืออีกเฮ้ยร้อนมืออีกโอ้ยเฮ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 ้ยอันนี้
ใช่ร้อนมือร้อนมือ นี่ดู portion ดู portion ที่พี่เขาให้
ยี่สิบห้าบาท
พี่เขาตักให้เยอะกว่ามิ้นอีกดูพี่เขาตักอ่ะ
เอออยากเห็นพี่
รับเป็นอะไร
หมูครับหมู
แล้วเป็นหมูค่ะ พริกคือเยอะมากนะคะแล้วก็
มีพริกแห้ง
สีคือถูกต้องสุดๆโอ้
นี่ เห็นไหม นี่
งั้นร้านต่อไปไม่ต้องไปแล้วแม้มันน่าจุกแล้ว
กินอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
เอาจริงๆถ้าเป็นลูกค้าสั่งแต่กลับอย่างเดียวได้ไหมคะ
ได้
อ่ามีทุกคนถ้าใครไม่กินข้าวบางคนไม่ชอบกินข้าวแพ้แป้งมีกับ
แต่แต่ก็เห็นทุกคนสั่งกลับหมดนะเพราะว่าที่ร้านไม่มีที่นั่ง
ไม่มีที่นั่ง
คนละกับ พี่อู้เมืองด้วยก่อเห็นพี่เนี่ยชอบไปเจียงใหม่ล่าสุดก็หันไปเนี่ยบ้านมันก่อเห็นว่าน้ำท่วมมันก่อหรือไปช่วยเหลือน้ำท่วมมันก่อ
อ่า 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 ไปช่วยเหลือน้ำท่วม
อ่าเห็นก่อน้องอ่ะความจำ
รู้รู้จักอยู่คำเดียวอ่ะ
คืออย่าง
คำว่า
พ่อกินหยังอ่ะ
พ่อคิงอย่างก็แปลว่า
รู้จักแค่คำนั้นน่ะ
พ่อพระราชาเด็ก
อ่าโอเคใช่
พ่อกินยัง
ปกติไม่ค่อยกินเครื่องในนะแต่ว่าอยากฉลาด
อือหือตบพวกก่อนเน้น
อืมเฮ้ยพี่หนูอยากให้พี่ชิมเพราะพี่ชอบกินสุนใช่ไหม
ๆอ่ะสักชิ้น
พี่จะไม่โรคกำเริบใช่ป่ะ
ไม่เลิกไปไปขึ้นไปข้างบนนั้นไหมเดี๋ยวเรารถชนกัน
ใช่ก็คือ
พี่ว่าหนูสองคนพาพี่มาลำบากไหม
นี่ ไม่ลำบาก
โอเค
อืมพี่บินพี่พี่โตในสลัมนะ
หนูไปมูลนิธิพี่มา
อ๋อไปมือที่แม่พี่มาเหรอ
ใช่ค่ะมูลนิธิดวงประทีป
อ่า ใช่เป็นยังไง
แต่มันเป็นระบบดีมาก
เจอแม่พี่ยัง
ไม่เจอแม่พี่แต่เจอไตเติ้ล
อ๋อไม่เจอหรออืม อ๋อเจอไตเติ้ลนะนั้นหลานพี่
เหรอ
อืม
โอ้เสียงหลงมาก
เหรอ เหรอ ชอบนะที่มันมีร้านแบบเนี้ยที่แบบว่ามันมีตัวเลือกบางทีคิดไม่ออกว่าอยากกินกะเพราอะไรอะแต่ว่าอันนี้เราก็เห็นข้างหน้าแล้วก็มาจิ้มได้ว่าเราอยากกินอะไร
เนี่ยพี่ชอบกินกึ่นเพราะว่ามันกินกับน้ำหมักดี
อ๋อ
อืม
กินไปจิบไปคุยไปมันเคี้ยวได้นานไง
อ่ะ
แต่มีเคี้ยวคำเดียวแล้วมันกลืนเลยนะคะ
ไม่ยังเคี้ยวอยู่เพราะว่าเคี้ยวได้อยู่ฝั่งเดียวให้เคี้ยวฝั่งขวาแล้ว
อ๋อ
ชิมไหมอันนี้อร่อยนะ เพราะว่าแล้วเขาให้เยอะมากอ่ะเอาจริงๆ
คุ้มเกิน
คุ้มเกิน
คุ้มเกินจริงๆดีใจนะที่มีร้านอย่างนี้เพราะว่าคนหาเช้ากินข้ามอ่ะเดี๋ยวนี้เขาหาร้านอย่างนี้กินยากมากแล้วในเมืองอะไรอย่างเงี้ยมันยาก จริงๆแค่อาหารมื้อละห้าสิบบาทอะหายากมากเลยนะ
จริงค่ะพี่
เดี๋ยวนี้ราคาแบบอัพไปหมดแล้วอะ
อืม
พี่ลองคิดดูนะถ้าค่าแรงมันวันละสามร้อยขั้นต่ำอะมื้อละห้าสิบหนึ่งวันก็ร้อยห้าสิบก็ครึ่งหนึ่งละไหนจะค่าเดินทางไหนจะค่าไฟค่าเน็ตค่าอะไรแต่ถ้ามันมียี่สิบห้าบาทอย่างเงี้ยสามมื้อมันเจ็ดสิบห้ามันก็ยังแบบ
เก็บตังค์เก็บตังค์
มีกะเพราถูกกว่านี้นะพี่รู้ป่ะ
ก็
กะเพราที่พี่เลี้ยง
อ๋ออันนั้นถูกที่สุดเลยอืม
อันนั้นอะฟรี
ไม่แต่อันเนี้ยอร่อยด้วยนะแล้วก็ให้เยอะด้วย
อืม จริง
แล้วราคาก็ดี
ขนาดจากใจคนไม่กินกลิ่นนะอร่อยบอกเลยนะร้านนี้แบบเหนือความคาดหมาย
ชอบที่มันเป็นการช่วยเหลือสังคมไปในตัว
อืมใช่ค่ะใช่
อันเนี้ยอืม
แต่ที่แน่ๆไป
ไป
ไปกันเถอะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะอะไร
พวกขานั่งยอง
ขาบอกเลยว่า
ทำไมแก่กันอย่างเงี้ย
โอ้โห
ไม่เห็นจะเมื่อยเลย
อันนี้คือไม่เมื่อยเลยเหรอ
ไม่เมื่อยเลย
อ่ะดูท่ากินเขาก่อน
ทำไมอ่ะ When I'm with you
โอเคครับสำหรับร้านนี้บอกเลยนะอร่อยมากคุ้มค่ามากแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้จบร้านนี้เพราะว่าเรามี mission ที่จะต้องไปกินอีกสองร้านต่อแล้วเดี๋ยวเรามาโหวตกันนะคะว่าถูกกลางแพงวันนี้อันไหนจะโดนใจคนดูหรือเรามากที่สุดแหวนนะ แหวนนะมือกะเพรา
อืม
วิดกึนวิดกึน
เออ โอ้เหนื่อยมากเลยค่ะ
จริงจักรแลกูเปียกหมดแล้วเนี่ย
แจ๊ะหมดแล้ว
แจ๊ะแจ๊ะแม่แม่มากถึงร้านที่สองแล้วทุกคนหลังจากที่เราไปร้านมินิมอลมาเมื่อกี้
โอเค เออฮะ
แน่นอนเราก็ต้องมีแบบ
อัปเกรดนิดนึง
อัปเกรดนิดนึงเพราะว่าเราต้องมีหลายงบสำหรับคนที่เขาแบบอยากกินเยอะหรืออะไรอย่างนี้
อ่า
ไประบอหิวข้าวเด้
จานใหญ่มาก
พอร้านเมื่อกี้ยังไม่ค่อยอิ่มเนาะเพราะว่าเรากินแบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ
คิดว่าจานใหญ่แล้วหน้ามิ้นใหญ่กว่า
โอ้ยถีบ
อ่า
เบียร์บุลลี่คอนฟอนฟันโคตรคอนฟอนฟันโคตรเจ็บอยู่นะเนี่ยดูดิ มาสั่งให้หน่อย
ให้สั่งเหรอ
ให้สั่ง
ให้สั่งสั่งให้หน่อยค่ะ
อืม
ไม่มีอ่อมนะร้านนี้มีมีแค่มีแค่นี้
เอาอันนี้ดีกว่าเอาที่ใหญ่ๆอะค่ะกะเพราจานใหญ่ๆใช่ถาดใช่ไหม
คือคือที่นี่มีกะเพราถาดก็คือใหญ่แบบมันเท่าไหร่อะคะพี่
ใช่
โอ้โห
โอ้
อ่ะ
อะ
อ่ะเดี๋ยวให้มินถือถาดไว้ ให้มินถือถาดยังไม่อย่าเพิ่งง้างสิอย่าเพิ่งง้างแต่แต่แต่ถือไว้มือนึงและอีกมือนึงคอยชี้ถ้าชี้ชี้ตรงไหนก็ต้องพูด
ยังไม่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 ยังเหรอ
อ่ะ
อ่ะมินชี้แต่สมมติชี้หัวอ่ะจับเลยจับได้เลยจับเลยอ่ะเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยไม่เบาๆสิอย่าเพิ่ง
หัว เชิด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 
หน้าตีเนี่ย แต่อย่างอื่นบ้าง
ไอ้มิ้นเร็วๆดิซีเรียส
ก็เมื่อกี้ไหลไปแล้ว
ตูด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 หัวหัว ตูดอะไร
ก็เดี๋ยวหลังจากกินถาดนี้นะคะ
แกแกฉันว่ามันใหญ่ไปเว้ยฉันว่าเดี๋ยวเราจะเก็บทองไว้กินเธออีกหนึ่งร้านด้วย
เอาเหรอ อ๋อโอเค
ขอเล็กกว่านี้นิดนึงได้ไหมคะโอเคแบบนี้ละค่ะ
ไอ้ โอ้โห
อันนี้พอได้เอาเป็นแบบเอาเป็นหมูหรือเนื้อดี
อ่า
ถาดนี้เอาหมูแล้วกัน
กะเพราหมูไข่ดาว
อืม
เท่าไหร่คะจานนี้
สองเก้าแปด
สองเก้าแปดได้ทั้งฟรุม
เฮ้ย
ราคาไม่แรง
กินกินได้ทั้งครอบครัวนะ
อืม
แล้วมีไข่กี่
นี่กินได้ทั้งกองถ่ายเลยนะตอนเนี้ย
จริง
ใช่วันนี้เราจะกินตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นเราจะไม่กินอย่างอื่นแล้วนะ
เออโห
ได้ไข่กี่ฟองอะคะ
ราคาดีมาก
ห้าฟองด้วย
ห้าฟอง เป็นไข่อะไรครับไข่เป็ดหรือไข่ไก่
ชื่ออะไรคะไก่ หลอกหลอกค่ะ
เออแต่ว่าขอขอเพิ่มวากิวอีกหนึ่งจานได้ไหมคะเพราะว่ามากับคนญี่ปุ่นเดี๋ยวได้แบบว่าเอโตเอ่อเอเทสโตเอ่อเอ
จิปุง
ใช่ไหมวะ
ติไนโตบาโตใช่ไหมคะเอติไนโตบาทหรือเปล่าคะ โอเคค่ะเอาเนื้อวากิวหนึ่งค่ะ
อ่ะมาแล
อ่ะมาแล้วแล้วโอ้โห
้วมาแล้วโอ้โห
นึกว่ากรอบรูป
โอ้โห
เหมือนปะ
เออ
ใหญ่มาก
เอาไปเทเรซินก็แขวนได้เลย
เออใช่ใช่
เอ้ยดูดีมากเลยใหญ่มากอ่ะ
ตายแล้ว ใช่แล้วเราจะไปร้านถัดไปไหวยังไงเนี่ย
อุ้ยไหวเพราะว่าได้ข่าวมาว่าพี่เนี่ยชอบกินมากทั้งเรื่อง
ใช่พี่กินพี่ชอบกิน
น้ำหมัก
อ่าใช่ใช่นี่เดี๋ยวพี่กำลังจะบินไปไปเรียนเรื่องน้ำหมักโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยใช่
จริงเหรอที่ไหนคะ
เป็นอะไรคะ
เรียนเกี่ยวกับน้ำหมักใช้ฮอปอะไรอะไรเงี้ยใช่มัน
เพราะมันคืออะไรไม่กินเบียร์ไง
พืชพืชพืชสมุนไพรชนิดหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ใช่ที่มันเป็นแบบผู้ๆแบบจับๆแล้วมันจะแบบเละๆนิดนึง
เหรอ คือคือมันคือช่วยอะไรคะไอฮอปเนี่ย
คุณสมบัติมันช่วยถนอมอาหาร
อืม
แล้วใส่ไปปุ๊บจะทำให้น้ำหมักมันขม
อ๋
โอ
อ่าถ้าไม่ใส่น้ำหมักมันจะไม่ขมนะ
อ แต่ถ้าอย่างนี้เราไม่ใส่ฮอปแล้วมันจะมีความมึนเมาอยู่ปะ
มีมีมี
แต่แค่ไม่ขม
แต่ไม่ขม
แค่ไม่ขมแล้วก็เก็บได้ไม่นานเหมือนกินน้ำแป้งเลย
อ๋ออ๋อเจ๋งว่า
อยากทำน้ำหมักของตัวเองไหม
อยาก
ใช่ไหมเหมาะมาก
อันนี้คือข้าวอยู่ข้างล่างหมูนะไม่ใช่แบบอันนี้คือหมูแล้วนี่คือข้าวเท่านี้ไม่ใช่นะคะ
เขาเจียวไข่ดาวมาได้แบบดูดีมากเลยอะ
น่าอีสมาก
เออมันดูกรอบมันดูแบบอืม
ทำไมมันสวยจัง
ใช่สวย
นะ
สวยมากเลย
ขอบคุณที่ชมค่ะพี่
อ่าไม่ได้ชมพี่ชมไข่
ก็คือจริงๆอ่ะมันยากเหมือนกันนะที่เราจะทำไข่ให้มันแบบว่าข้างนอกแบบกรอบแต่ข้างในยังแบบยังเจาะแตกอยู่อ่ะ
เสียงปุ๊บ
อุ้ยจริงๆแล้วมันต้องเรียกว่าพริกน้ำปลาหรือน้ำปลาพริก
น้ำปลาพริกใครเรียกน้ำปลาพริกบ้าง
พี่เรียกพริกน้ำปลาน้ำปลาพริกพี่ก็เรียกหมดนะ
เนาะ
อืม
พริกน้ำปลากดหนึ่งน้ำปลาพริกกดหนึ่ง
อืม มีใครให้ต่างกว่านี้ไหมครับ
แม่แม่พลอยเรียกว่าน้ำพริกน้ำปลา
อุ้ย
รวมกันเลยว่า
มาแปลกแต่นี่ของร้านเขานี่ดูดีมากเลยนะ
ใช่
เห็นแล้วก็อุ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวปาก
ยกซดไหมพี่
ตายแล้วไปถามหาเลย
เยอะ
โอ้โหอยากให้กล้องมาเห็นจังหวะนี้เห็นแล้วตายเห็นแล้วตาย
อืม เฮ้ยอร่อยนะเนี่ย
ทุกคนจะบอกว่ามันหอมกระทะมากเลยนะ
อร่อยไหมพี่พี่ว่าไง
อืม อร่อยอร่อย
อืมอร่อยมันก็แบบกรุบๆเนื้อมันก็แบบมีกลิ่นไหม้ๆด้วยปกติชอบกลิ่นแบบไหม้ๆ yes yes อย่างเงี้ยแบบคือดี
อืม yes yes คือแบบอะไร
แบบกลิ่นไหม้กลิ่น yes
อืม
กลิ่นไหม้กลิ่น yes
อ๋อตายละ
กินกระทะเหรอ
อืมอืมใช่ไหมพอเข้าใจอ่ะเหมือนเราสื่อสารกันได้อ่ะ
กินไม่อ่ะ
อืม
ก็ก็ก็เป็นเพื่อนกันก็ดี <laughs> ศีลถึงเสมอกัน
คือได้ข่าวว่าพี่แบบรักการกินมากแต่ว่ายอมตัดหลายๆอย่างออกเพราะเรื่องสุขภาพ
อืม
คือพี่เป็นเกาต์เหรอ
จะเป็นเฉย
จะเป็นแล้วพี่รู้ตัวได้ไงว่าพี่จะเป็นเกาต์อะคะ
ๆสองปีที่แล้วพี่ถ่ายเนี่ยแหละอายุมันเริ่มเยอะใช่ไหมก็เลยแบบเอ้ยไปถ่ายตรวจมะเร็งกันเลยกับเพื่อน
อืม อืม
ได้ลุ้นดีเผื่อเผื่อเพื่อนเป็น
ค่ะ
เออคอนเทนต์ดีนะ
อะไรเงี้ย เพื่อนเศร้าแต่มันก็ได้คอนเทนต์นะ
เออ
<laughs> ไปปุ๊บเสร็จแล้วก็นั่นแหละเลยได้รู้ว่าตัวเองอ่ะมีค่ายูริกในเลือดอ่ะสูงมากมันเกินมาตรฐานขึ้นมาแต่ยังไม่ถึงจุดที่เรียกว่าเป็นเกาต์แต่มันเกินมาตรฐานแปลว่าเราต้องลดละ ช่วงนั้นก็จะชอบกินแมงกะพรุนกินเนื้อแล้วกินน้ำหมักตลอด
แล้วเขาให้รสอะไรบ้างคะ
อันไหนก็ได้ที่มันสูงอ่ะอย่างเช่นเครื่องในเครื่องในจริงๆพี่ก็ชอบกิน
พี่ชอบกินเครื่องในเหรอคะ
พี่ชอบกินพวกตับพวกอะไรอย่าง
อ๋อพี่ชอบกินตับ
ใช่ใช่ใช่
ตับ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 
ตับตับอ่า
ตับตับ
ทุกตับเนื้อกับน้ำหมักเนี่ยไม่ได้
เนื้อกับ ไม่ได้เลยเก๊กฮวยนี้คือไม่ได้
คือถ้าตัด ตายดีกว่า
ตัดอันนั้นเหมือนคือตัดลมหายใจเลย
ใช่ตายดีกว่าถ้าเราจะมีชีวิตอยู่ทำไมถ้าเกิดเรากินของที่เราชอบไม่ได้
เออ โอ
ใช่ไห้มเราก็เอาอันที่มันสำคัญน้อยกว่ามันเอาออกไป
น้ำหมักสำคัญต่อชีวิตมาก
ใช่
ใช่ไหมพลอย
หล่อเลี้ยงชีวิต
ใช่นี่เจาะออกมานี่ใช่เลยนะ
อุ้ยมึงแต่ว่าเรายังไม่ได้ชิมอันที่เป็นเนื้อนะทุกคนมันจะมีแบบว่าเนี่ยแหละตัววากิวด้วยนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจานเล็กเผื่อใครแบบว่าไม่อยากกินเยอะ
อืม
พี่ชิมเนื้อเป็นไงคะ
พอ
อร่อยนะ
อ่ะมิ้นยังไม่ได้ชิมอ่ะทุกคนดูนะเนื้อเขาจะแบบว่าเป็นเอ่อกรุบกับ
โอ้ตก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 
ไม่ตก
อีกนิดนึงว่า
ยังนี่นะคะทุกคนสิบบาทสิบบาทสิบบาทอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยไม่หกไม่หกอุ๊ยนิดนึง อ่าเฮ้ยอร่อย
อืม
อันนี้คือมัน
ตอบโจทย์
มัน basic แล้วมันทำถึง
เบสิกอืม
อืมส่วนอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแค่เพิ่มสีสันให้กับวันนั้นๆเฉยๆ
วันนั้นนั้น
ใช่แล้วควรรีบกินถ้าแบบปล่อยแห้งปุ๊บแบบเนื้อมันจะความอร่อยมันลดลงจริงๆยังอร่อยอยู่นะคือกินแล้วเคี้ยวแล้วรู้เลยโอ้โหถ้าได้กินร้อนๆนะอร่อยแน่
แต่เผ็ดมากนะ คือมันจะเผ็ด
นี่เผ็ดแล้วเหรอ
อันนี้พี่คิดว่าถ้าคนชอบกินกะเพราอ่ะรู้สึกว่ายังเผ็ดไม่พอ
ใช่ หนูว่าอันนี้ไม่เผ็ด
ใช่สำหรับคนที่ชอบกินเป็นชีวิตจิตใจนะ
พี่ไปอเมริกานานไหมคะ
ไปอยู่แค่สี่ปีเอง
ก็นานนะแล้วกลับมาทำไมอ่ะ
ไป หาลูก
อ๋ออ๋อ
<laughs> มาทำไม
กลับมาเลี้ยงลูกชาย
อืม
นั่นแหละเรา
อืม
มีลูกชาย
รู้สึกว่าใช่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเกเรเกินไปแล้ววัยรุ่นเกินไปอะไรเงี้ยกลับมาทำสิ่งที่ควรทำดีกว่า
อ่า
อืม
อ๋อ
หน้าที่ daddy
ใช่ใช่
แล้วลูกเรียกเรียกพี่ว่าอะไร
เพราะละทำไม
อ๋อเหมือนพ่ออิสระ
ใช
อ่า
ก็จะเป็น่แบบ
นึกว่าเรียกแบบโอโต้ซัง
นึกว่าโอโต้ซัง
อ๋ออันนั้นจะเป็นพี่เรียกพ่อพี่
อ๋อ
อ่
อ๋อเหร
ใช่
ลูกก็อายุเท่าไหร่นะคะ
ปัจจุบันสิบสามแล้วสูงกว่าพี่แล้ว
โอ้สิบสาม
มหนึ่ง
มหนึ่งใช่
ลูกลูกมีแฟนยังคะ
ยังลุ้นให้มีเลย
หนูโสด
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยภาคผู้เยาว์
ใช่ แนะนำอายุเท่ากัน
สิบสามเหรอ
เรียนรู้กันไปเขาเรียกแบบ puppy love แบบคุยคุยอะ
อ๋อเหรอ อ่า
เลี้ยงต้อยอย่างเงี้ยเหรอไม่ได้ลูกเทนเจน
ไรอย่างเงี้ยได้ ลูกลูกพี่หล่อไหมขอดูรูป
เฮ้ยรูปพี่หล่อไหมขอดูรูป
น้องอะไรนะคะ
ชื่ออะไรคะ
น้องภูมิครับ
น้องปู
เจเจเขาเรียกตัวเองว่าเจเจนี่
อืมหน้าสไตล์แบบ
หน้าเหมือนญี่ปุ่นแบบเข้มเข้มโอซาก้า
เออเออเออใช่ใช่
หน้าดูโอซาก้านะพี่เป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะ
พี่เป็นคนจังหวัดฟุกุโอกะ
อ๋อฟุกุโอกะ
อ๋อ อยากลองไปถ่ายที่ญี่ปุ่นบ้างว่ะ
ไปไหม
อยาก
อยากไปปะ
อยากอยากอยาก
โอกินาว่าเหรอ
ไปจะไปได้หมด
ไปได้ถ้าพลอยใส่บิกินี่
จะให้กูใส่ตลอดเลย
แน่นอนอยากเห็นเอง
ให้ ให้เพื่อนขายของ
ให้เพื่อนขายของ
อืม
คอมเมนต์มา
แล้วพี่ก็คือทำ
เห็น
YouTube มาแบบสามร้อยกว่าปีอะเนาะ
อ่าใช่ครับ
ใช่
ใช่ป่ะ
เออตั้งแต่แบบ
ก่อนเลยไหมคะ
ก่อนจัสตินบีเบอร์อีก
รอ
เออเฮ้ยแต่แอบรู้สึกว่าเหมือนเห็นพี่ตั้งแต่เด็กเลยอะ
เด็กๆอะ ใช่แต่ว่าอันนั้นคือยังไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มของ
อ๋อ
YouTube ป่ะ
ก็พี่ทำตั้งแต่ใน YouTube เนี่ยแหละเริ่มใน YouTube ก่อนแต่ก็จริงๆก็ลงแบบช่องเคเบิลทีวีด้วย
อ๋อเหรอ แล้วพี่คิดว่าจะทำต่อไปอีกนานไหมคะ
ก็ทำไปเรื่อยๆนะตอนทำ วี อาร์ โซ อยู่ช่วงนึงก็คิดว่าเฮ้ยเราจะถอยไม่ทำไปทำเบื้องหลังอะไรเงี้ยแต่ก็สุดท้ายก็รู้สึกว่ามันถอยไม่ได้มันถอยยากอะไรที่มันออกมาแล้วอ่ะแล้วคนจำได้แล้วอ่ะมันย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว
อืม
เพิ่งเพิ่งรู้ว่ามันมีซุปด้วยนะทุกคนยังไม่ได้ชิมซุป <laughs> มันมีหัวไชเท้าอ่านี่นะคะทุกคนปกติเป็นคนชอบซดซุปเหมือนกันนะชอบ
อืม
อืม
ฉ่ำปะ
มันช่วยตัดเผ็ดอ่ะเพราะนี่เป็นคนกินเผ็ดไม่เก่ง
อืมใช่ ถ้ากินเผ็ดนี่ในรับทราบนะต้องพี่จ๊อบเลย
โอ้เผ็ดขั้นไหนพี่
เผ็ดแบบแดงอลามอ่ะคือกินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ต้องการยาระบายนะในชีวิตอะไรเงี้ยอืมแดงเผือก
อืม
อุ้ย ลุกมาเลยฮันแน่
เสื้อเสื้อใหม่ของเรานะคะ
ยืนดีกว่ายืนดีกว่ายืนดีกว่า
ขายรอบที่ห้าของวันนี้แล้วนะคะ
โอ้โห
นี่ก็เลยอยากจะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวละครมีนะคะแล้วก็จะมีตัวละครพี่พลอยและเราก็จะมีตัวละครปาโลมาด้วยค่ะทั้งสีดำและสีขาวนะคะอยู่ในช่วงสามารถมาได้ที่ฟูมีเฟสนะคะปีนี้เราจะไปขายของนะคะบอกเลยมีทั้งหมดสามชิ้นนะคะยังไงรีบไป
อ่าฮะ
ซี เอฟ กันในงานเพราะหมดแล้วหมดเลย
ครับ
อันนี้คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะก็คือจะเป็นเมนูจานปกติแต่ถ้าใครแบบว่าอยากกินเยอะหิวหรืออยากจะ challenge ตัวเองต้องมาลองดูซิว่า
อืม
ภายในสิบนาทีเนาะกินให้หมดกินฟรีไปเลย
สิบนาที
อืม
กินฟรีไปเลย
อ่าแต่ถ้าหมดไม่ทันก็จ่ายไปเลยครับสองร้อยเก้าสิบแปดบาท
เออ เออ
เออนี่แหละร้านต่อไปเป็นร้านที่ up ราคาขึ้นมาอีกอ่ะเราไล่มาละ
อ่า
อ่ะร้านต่อไปนี้คือแบบระดับเทพเหมือนกันเทพคนละแบบ
เดี๋ยวไม่ต้องพูดเทพโพงามนะ
อืม
ไม่ไม่เล่นแล้วเก่า
ครับ
เออ
แล้ว
อืม
เออเออ
เชยเทพธิดา
อ่ะ
เทพลีลา
ก็เดี๋ยวเราจะ move ไปร้านถัดไปซึ่งอยู่ในโซนนิ่งนี้เหมือนกันพี่คะ
ครับ
เราต้อง
ต้องต้องทำท่านี้เหรอ
ไปกันต้องทำท่านี้งั้นเดี๋ยวเราจะไปร้านที่แพงนะคะอัพราคาขึ้นไปอีกไปกันต่อ
ไปกันต่อ
เดินย่อยเดินย่อย
เดินย่อยเราถึงแล้วค่ะพี่ร้านต่อ
อ่าอ่าอ่าถ่ายถ่ายแล้วเหรอ
ร้าน ไปแล้วเดินย่อยเราถึงแล้วร้านสุดท้ายของเรานะคะ
โอเคโอเค
แบงค์เทาแล้วนะ
กินโอ้โหตั้งแต่งบกลางก็อร่อยแล้วนะ
นี่ถึงเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราไปดูขบวนการทำเมื่อกี้เราจะเป็นเมนูกะเพราที่แพงที่สุดของเราวันนี้นั่นก็คือกะเพราเนื้อบากิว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 ราคา หนึ่งพันห้าร้อย เน็ต
ร้านนี้คือแบบว่าเขามีคนมากินเพียบเลยเนาะ
อืม
ใช่ก็เมื่อกี้เราเดินอยู่ยังขาดรูปเราเดี๋ยววันนี้
ใช่เราน่าจะทำรูปของเราแล้วเอามาแขวนเลย
เอาใหญ่กว่านี้ด้วย
เอาใหญ่กว่านี้ด้วย
อ่าไม่เราไม่ต้องถามเขานะเราแขวนไว้เลย
ใช่ใช่
เราเราทำเขาเลยเราไม่ต้องเอามีกรอบรูปด้วย ปกติพี่ชอบกินเนื้อแนวไหนอ่ะพี่
มาเรา เรารีบจัดจริงๆเนี่ยพี่ชอบกินแบบ
พี่กิน medium well หรือ medium rare หรือ
พี่ชอบกิน medium rare อ่ะเดี๋ยวตักให้สาวๆก่อนละกัน lady first
นี่โอ้แต่ข้าวเขาไม่ใช่ข้าวธรรมดาเนาะมันเหมือนเป็นข้าวที่แบบ
เป็นข้าวผัดกะเพราหมดแล้วอ่า
ข้าวกะเพราไง
ไม่ใช่มีแต่มิ้นนะคะที่ตักกะเพราหกมีพี่อิดก็ตักกะเพราหก
เอาหก
ทุกคนมันจะมีแบบว่าไข่ข้างในใช่ไหมตรงเนี้ยเราสามารถที่จะ scrape มันจะแบบขูด
โอ้โห อ๋อยียี
ชิมพร้อมกัน
ชิมพร้อมกันนะเดี๋ยวดูกันนะคะว่าจานนี้จะอร่อยจนพี่พลอยเสื้อผ้าขาดหรือไม่กินด้วยกันนะจ๊ะ
คลายแสงออกปาก
เชิญทานให้อร่อย โห
ทำไมอร่อยขนาดนี้ น้ำซอสที่ราดอยู่ทั่วข้าว
อร่อยผมแบบผมผมหลุด
ผมหล่นผมผมที่เธอง่วง มันจะบอกว่าอร่อยมากเพราะว่าเนื้อเนี่ยมันจะเป็นเนื้อวากิวแต่ว่ามันจะไม่เลื่อนไปบางทีการกินเนื้อวากิวแล้วถ้ามันมันเกินอ่ะมันก็ไม่เหมือนเนื้อนะ
อืม อืม อ่า จริงๆพี่เป็นคนชอบกินเนื้อลีนลีนต้องแบบ
อืม
เอ สาม
เอ สาม
ใช่ไดเอทมาหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วถ้า ถ้าเอ สี่ ก็จะเป็นกระดาษ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
อืม
อืม
แล้วไม่เผ็ดไปด้วยมินกินได้ใช่ป่ะไม่เผ็ดไป
อืม
เผ็ดอยู่นะ
เผ็ดเหรอ
อ๋อนี่ไม่รู้สึกเลย
เผ็ด อืมแต่ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่ใช่แม้กะเพรานี่
ใช่
อืม โอ้ยแต่ว่าจริงๆเห็นไหมตอนนี้พอตักอ่ะมันจะมีข้าวอ่ะ
ความติดหม้อใช่ป่ะแบบ
ที่ว่ามันจะเริ่มเป็นเหมือนบิบิมแบบกรอบ
เหมือนข้าวเกาหลีอ่า
ข้าวเกาหลีอย่างอัน
เออ
อุ้ย
นี้แถมให้เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะวันนี้เราตั้งใจจะ
อุ้ยโอ้โห
present กะเพราแหละแต่ว่าร้านเขาอ่ะก็จะมีหมูกรอบเพราะบางคนไม่กินเนื้อนับถือเจ้ามงเจ้าแม่อะไรอย่างนี้
อืม
อืมอืม
ใช่ไหมน้องดิวปกติมันต้องทานยังไงนะครับ
น้องดิว
อ่ะไหนไหนไหนอ่าเอาน้ำหลบเอาน้ำหลบ
อ่ายังไงนะยังไงนะอ้าวไม่เห็นหน้าเห็นตานิดนึงอ่ะ
อ่าระวังร้อนค่ะ
อ่าค่ะระวังร้อนโอ้โหพูดจากับน้องดิวต่างกับเรานะ
อ่า
เออ
อืม
อ่ะยังไงนะ
เอาแล้วน้องใหม่เราก็ต้องดูแลนิดนึง
ใช้ยังไงคะ
เหมือนขยี้ตาไหมคะ
หนูชอบกะเพราไหมคะ แล้วหนูชอบพี่ไหมแล้วหนูชอบพี่ไหม
คิดว่าเธอต้องมีใคร
หนูหนูขยี้ขยี้ให้มันเป็นคอนเทนต์หน่อย
ขยี้เป็นคอนเทนต์เป็นยังไงพี่
เนี่ยแบบเวลาหนูหยิบขึ้นมาใช่ไหม
อ่าหนูนะหนูต้องทำไงเรียนรู้หนูต้องทำไงเรียนรู้
หนูก็แบบ หนูก็แบบ
ขยี้จริง
เออขยี้เออ
อ่า ดูข้าวเขาก่อนเนี่ยทุกคนจะเห็นไหมว่ามันจะมีความแบบว่าเคลือบเคลือบเคลือบทุกเส้น
พอคลุกไข่แล้วมันก็ดูดีเนาะ
แต่จริงๆอ่ะอยู่เมืองไทยอ่ะบางทีซื้อกินอ่ะง่ายกว่ากินที่บ้านนะสะดวก
แต่ถ้าในมุมคนรักสุขภาพอะถ้าจะซื้อกินต้องมาร้านนี้
อ่าแล้วถ้าไม่ซื้อกินอ่ะพี่
ต้องมาร้านอย่างนี้ ถ้าไม่ซื้อกินทำกินเองที่บ้าน
ไม่แต่อันเนี้ยจะบอกว่าคือมันไม่ได้เป็น feel แบบกะเพราแบบกะเพราไทยที่ทุกคนคิดว่าจะเป็นกะเพรา
อ่ะ
มันเหมือนเป็นแบบฟิวชั่นนิดนึงอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่เหมือนเอาเทคนิคต่างชาติมาผสมผสานกับความเป็นแบบว่าเมนูไทยเขาเรียกว่ายกระดับเมนูไทยอะไรอย่างนี้
นึกออกปะ เออ
จริงๆมันได้ไวบ์เดิมมากๆเลยนะถ้าอยากให้มันแบบไทยมากขึ้นแค่เอากะเพราธรรมดาที่เป็นช่อๆใส่เข้าไป
ใบ
อืม
ให้เป็นใบมาเป็นให้มันเป็นใบอันนี้เขาจะ
เออใช่มันไม่มีใบ
อ๋อ
สับสับ
อ๋อ
อ๋อเออเขา
ป่น
ใช่ใช่เออ
สับใบให้มันละเอียดให้มันฟิวชั่นไปเลย
ๆใช่น่าจะไปป่นให้มันเล็กๆเงี้ย
โหพี่นี้แบบ
ใช่
อืม
รู้เรื่องอาหารจริงๆเนาะ
นิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อยอ่ะ
นิดหน่อย
เป็นเชฟได้ได้เลยเนี่ย
ไม่ได้ได้อย่างเดียวคือเชฟบะ
เชฟบ้าเหรอ
เอ๊ะโม
แต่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 เลยนะ
เออ
กะเพราหมูกรอบอันนี้จะแบบอีกราคาหนึ่งเผื่อแบบว่ายังไม่อยาก up level ไปถึงแบบพันห้าแล้วก็ไม่กินเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
น่าจริงๆโอ้โหอันนี้ก็ดีแล้วนะเพราะหมูกรอบเขาก็ดีดีมากเลยอ่ะ
ใช่ ทุกคนดูมันจะหนังมันจะแบบว่ามีความแบบว่าระเบิดระเบ้ออะ
เออเมื่อกี้เคี้ยวไปโอ้โหดังป๊อกเลยอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราฟังกันดีๆนะคะไม่รู้ฟันจะแตกแล้วนะผ่าฟันคุด
กัดฝั่งนึงกัดอีกฝั่งนึงดิ โอ้กูละงงกับมันจริงๆเลย ค่ะฝั่งนี้เขากัดฝั่งนี้
ซึ่งจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าการที่เราจะ rate วันนี้แบบจริงๆแล้วรสหรือรสนิยมการกินของแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วก็อร่อยของเรากับของเขาก็ไม่เหมือนกันใช่
ไม่เหมือนกันอยู่ที่ลิ้นอยู่ที่ลิ้น
ให้พี่พลอยก่อนเพราะพี่พลอยเป็นคนที่กินยากที่สุด
พลอยเลือกร้านแรกค่ะ
เพราะว่า
เซฟ
อ่า save งบช่วงนี้ช็อต
ช็อตด้วยแล้วก็รู้สึกว่าอร่อยก็แบบจริงๆเป็นคนชอบกินหลายๆอย่างไงแล้วก็กินจีจี
อ่า ไม่อยากอิ่มเกินไปเออ
เออแล้วก็กินจีจีเนี่ยแล้วเราก็ไปแบบกินอย่างอื่นอย่างอื่นได้อีกอะไรอย่างก็เลยเลือกเป็นร้านแรกพี่ล่ะคะ
พี่จะเลือกร้านที่สอง
อื
อ่าร้านที่สองเพราะว่ารู้สึกว่าอ่ะเขาทำได้แบบถูกต้องในในแบบของเราเนาะเออแค่แบบแค่ไข่เจียวกับพริกน้ำปลานี่ก็ฟินแล้ว
ม อ่าฮะ standard หุยแต่พริกน้ำปลาเขาเลิศ
ใช่มันมันมันเห็นมันเห็นแล้วมันได้มาตรฐานหมดเลยอะความอร่อยเนี่ยแล้วก็ราคางั้นอีกคุ้มค่ารู้สึกว่าราคามันจ่ายได้
มากเมื่อกี้ อืม ถ้าเป็นมิ้นต้องเลือกนะขอแบบ base จากจังหวะชีวิตช่วงนี้เนาะ <laughs> รู้สึกว่าช่วงนี้เหนื่อยอยากจะให้รางวัลตัวเองแบบกินอะไรที่มันแบบเออฮิวใจแล้วก็แบบกินแล้วเหมือนรู้สึกเหมือนไปกินญี่ปุ่นในทุ่งกะเพราที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
เออ
ชอบกินเนื้อวากิวก็เลยอาจจะแบบว่าเอาจานนี้แล้วกัน
อ่ะก็สรุปว่าเราเลือกคนละร้านหมดเลย
คนละร้าน
คนละร้านหมดเลยแล้วแต่ feel ไม่แน่วันพรุ่งนี้อาจจะอยากกินร้าน
ใช่มันแล้วแต่
มาแล้วแต่
ใช
ช่วงเอ่อเป็น
วันเป็นเป็นไหมที่แบบแต่ละวันอยากแต่ละมื้อแต่ละ day อะ
ใช่อยาก
ใช่แต่ละมื้อแต่ละเดย์เนาะ
เออบางวันรู้สึกว่าอันนี้อยากกินแบบอาหารราคาสูงหน่อยอยากให้มันหายเหนื่อยบางวันก็รู้สึกกินอะไรก็ได้ง่ายๆให้มัน
กินไม่เหมือนกัน
อืม
จบจบ
อ่าใช่ใช่
อืมแล้วแต่
หมดแล้วอ่ะวันนี้พี่อิดอยากให้พี่แบบฝากช่องการติดตามหน่อยค่ะช่วงนี้มีผลงานอะไรหรือจะติดตามพี่ที่ไหนได้บ้าง
อืม ก็ ฝากนี้เลยครับฟูมีครับผมฟูมีเจอกันได้นะครับวันที่สิบหก สิบเจ็ดสิงหาก็เจอนี่ด้วยสองคนไปทั้งคู่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
มาทั้งคู่เลย
อ่า แล้วก็มีเจ้านี่ด้วย
นี่ขายเหรอ
อ่าช่วยขายด้วยก็คือก็อันนี้ฝากด้วยใช่ของพี่ก็จะมีเปิด
อ่ะพี่ก็จะมีขายเสื้อ
pre-order เสื้อคือจะปล่อยมาสองล็อตล็อตแรกได้ของเลยกับใครที่กดไม่ทันก็จะมีเปิดรอบ pre-order ด้วยเช่นกัน
อ๋อ
อ๋อก็คือล็อตแรกคือพอคือถ้าอยาก
ใช่
พร้อมส่ง
ใส่เลยต้องเอาตอน
เออ
ต้องเอาเลยใช่เพราะว่าอยากตั้งใจว่าอยากให้ใส่ไปเจอกันที่งานฟูมี่นะ
นั้น
อืม
ครับยังไงก็ฝากงานฟูมี่ไว้ด้วยแล้วก็ฝาก merch ของ RUBSARB ไว้ด้วยนะครับ
หนู กินแล้วอ่ะง่วง
ง่วงแล้ว
ใช่ค่ะ
หนังท้องตึง
หนังตาก็จะหย่อนเริ่มไม่ค่อยอยากทำงานแล้ว
ท้องตึงอ่ะพี่ โทษนะคะพี่คะพี่คะเดี๋ยวเออพี่เก็บตังค์คนนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมิ้นขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
ไม่เราสั่งกลับบ้านเรียบร้อยแล้วใช่ปะ
พี่ อ่ะพี่แล้วไอ้กะเพราที่แบบว่าบากิวอีกสามจาน
เออ
ได้เหรอคะ
โอเค
อ๋อ
รายการนี้ดีเนอะ
ได้ค่ะพี่ขอบคุณที่มาออกวันนี้ด้วยนะ
โอเคโอเคครับ
ขอบคุณนะค
คะจ่ายให้แล้วนะคะ
ขอบคุณครับโอ้รายการนี้ดี
ะ
ยังไง
เออ
ปะอันนี้เดี๋ยวห่อกลับบ้านนะคะพี่ปะมึงปะ
คนคนอื่นคนอื่นเขาคนอื่นคนอื่นเขาก็แขกคนอื่นเขาก็จ่ายอย่างนี้หมดเลยใช่ไหม
พี่ไปไปก่อนนะ ไป พี่ฝากด้วยนะขอใบกำกับภาษีให้หนูด้วยนะพี่
ยังจะเอาไปกำกับภาษี
เดี๋ยวไปเบิกไปเบิก้
โอ ตายตาย
ไปละโอ้ยหนาวจังเลยอะค่ะโทษนะคะใครก็ได้หยิบผ้าห่มให้หน่อยได้ไหมอะอากาศประเทศไทยหนาวมากเลย
อืม อ่ะตายแล้วต้องเอามาห่มแล้ว
โอ้ย โอ้ย อุ้ย อุ้ยค่ะอุ้ยค่ะผ้าห่มน่ารักจังเลย อุ้ยอยู่ดีๆก็มีผ้าห่ม
ขายเก่งนี
อ่าเอ้ยใครอะ
่
ใครอะสวยจัง
นะครับ
ซานนี่อิสอิกา
เยี่ยมครับ
ใช่แล้วนะหน่อยเยี่ยมยอด
อีกา
ใช่เลย
อีกนิดนึง
อีกา
อ่า
แคปนะคะ
เข้าได้นะคะ
นึกว่าจะจิ้ม
ได้
ดมไหม
อ๋อตายแล้วโอ้ดมด้วย
หอมหอม
อ่า